พาณิชย์จังหวัดภูเก็ตค่ะก็ได้เดินหน้ากระจายจุดจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดบรรเทาผลกระทบค่าครองชีพให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเป็นอีกหนึ่งในหกจุดที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตได้กำหนดเป็นพื้นที่ขายสินค้าราคาประหยัดให้กับประชาชนในโครงการพาณิชย์ลดราคาโมบายทั่วไทยล็อตยี่สิบจังหวัดภูเก็ตซึ่งได้กระจายพื้นที่ครอบคลุมรอบเกาะภูเก็ตทั้งสามอำเภอค่ะ
จากการสอบถามนายวิโรจน์หวันสูพ่อค้าที่นำสินค้ามาจำหน่าย เล่าให้ฟังว่าตนได้เข้าร่วมโครงการพาณิชย์ลดราคาสินค้ามาตามจุดต่างๆ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งพบว่าสินค้าที่ขายดีที่สุดคือไข่ไก่ ข้าวสาร น้ำมันพืช และน้ำตาลทราย อย่างเช่นไข่ไก่วันหนึ่งขายได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แผง ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลที่ได้นำสินค้าราคาถูกมาบริการขายให้ประชาชนถึงที่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพ มาขายในราคาที่ถูกกว่าในท้องตลาด เช่นเนื้อหมูจากกิโลกรัมละ สองร้อย บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท น่องไก่ติดสะโพกจากราคา เก้าสิบ บาท เหลือ หกสิบห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สาม จากราคาแผงละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท เหลือ เก้าสิบห้า บาท น้ำตาลทรายจากราคา ยี่สิบสาม บาท เหลือ ยี่สิบ บาท น้ำมันปาล์มขวดละ ห้าสิบ บาทครับ
ประชาชนให้ความสนใจเยอะมากเลยครับพอก็รู้ข่าวว่าจุดไหนที่ไปลงของไอ้สินค้าธงฟ้า สินค้าที่หลักๆก็มีไข่มีข้าวสารแล้วก็น้ำมัน แล้วก็น้ำตาลครับผมตรงนั้นก็ของเบ็ดเตล็ดต่างๆ ก็ออกไปทีละนิดทีละนิดแบบนั้นแหละครับ ของจำเป็นที่ใช้ในครัวเรือนเล็กๆน้อยๆอย่างน้อยก็ช่วยประชาชนได้ระดับหนึ่งนะครับช่วยลดค่าใช้จ่าย เล็กๆน้อยๆได้นะครับ
และล่าสุดคณะรัฐมนตรีมีมติเคาะงบกลาง สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท จัดโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทย ตั้งเป้าหมายการจัดงานไม่ต่ำกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง ตลอดเดือนตุลาคมนี้ อย่างไรก็ตามในส่วนของจังหวัดภูเก็ตจะมีการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ โดยประชาชนสามารถติดตามจุดจำหน่ายได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตค่ะ